อย่าเรียกพี่เก่งว่าเป็นพี่เก่งมดตะนอย ต่อไปต้องเรียกว่าพี่เก่งบิ๊กบึ้ม
เพิ่มขนาดฮะประมาณเท่าแขน
สบายๆชิวๆมันไม่ได้เจ็บไงอย่าไปพะวงอย่าไปกังวลไม่เจ็บอย่างที่คิดครับ
คือเร็วมาก เร็วจนแบบว่าผมคาดไม่ถึงนะครับทุกคนคุณหมอแบบเก่งมากครับผมชวนคุยเก่งมาก
สวาลำบากก็เลยจะมาปรึกษาคุณหมอที่ Masterpiece เขาบอกว่าที่นี่ The Best
มั่นใจขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยครับผมรู้สึกว่าน้องชายตัวเองหล่อขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะฮะ
บางคนเขากลัวว่าทำปุ๊บจะเจ็บไหมอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าไม่เจ็บเลย
มันไม่ได้เจ็บเลยตอนนี้มันไม่รู้สึกเจ็บแล้วหมอบอกว่าถ้าจะทำหมดนี้ มันก็จะไม่เจ็บเดี๋ยวเราลองดูอีกทีนึงว่าจะเจ็บหรือเปล่า
ไหนดูท่าเดินนี้สบายสบาย
เดินสบายเลย
ทำหมันเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับก็สบายๆใช้ชีวิตได้ปกติเลยครับผมนะฮะไม่เจ็บอย่างที่คิด
รู้สึกว่ามันดีขึ้นมากนะครับแล้วรู้สึก happy กับการกระทำทุกอย่างเลยรู้สึกว่ามันมั่นใจขึ้นนะครับ
มีเจ้าหน้าที่เขามาดูแลดีเลยมารับกันหลายหลายตำแหน่งหลายก็ถือว่าได้มาตรฐานสูงสุดนะครับ